ยำมาเลยอยู่ตีใต้เงาห่มเมอเซ งามกว่าเจ้า คนงามต้องติดกิ๊บก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้าพี่น้องทั้งหลาย สวัสดีเจ้า ต้องติดกิ๊บก่อนเนอะวันนี้ติดกิ๊บสีเหลืองใส่สองอันก็ปอนะเจ้าตะมุตะมินะฮักสวัสดีเจ้าใหม่สุงคา <coughs> ขอไอกำเนอ สวัสดีเจ้าพี่น้องตั้งหลาย ตึงยิงตึงใจสวัสดีเจ้าเล็บน้องโอเดตงามก็เจ้า ไม่สูงคาพี่น้องใต้เฮาเขากูก่อตึงสุดเส่งกันละกันค่ะเนาะตึงพี่น้องเคอใต้ค่ะพี่น้องคนไทยพี่น้องคนเมืองค่ะเนาะสวัสดีเจ้า มากินข้าวเส้นจ่อมปีโอเลตค่ะ มากินขนมเส้นน้ำเงี้ยวตยโอเดตกันละกันวันนี้เปิ้นใส่เครื่องให้เยอะมากมายนะเจ้า ที่เก่าเวลาเดิมที่บ้านแม่คือตรงข้ามปั๊มปตทนี่นะเจ้า มีที่เดียวนี่นะเจ้าที่ตรงข้ามปตทแม่คือเจ้า การกินน้ำเงี้ยวกินยังไงให้งามติดกิ๊บตยแล้วก็กินตยนะเจ้าต้องกินแบบโอเด็ดนะเจ้า ของกินลำอยู่ที่คนมัก ถ้าบ่อยากขาดความฮัก คือมากินขนมเส้นน้ำงิ้วกับน้องโอเดตกันละกันเจ้า อันดับแรกใส่พริกลงไป1จอนเจ้า พริกนี่นะเจ้า มันร้อนแรง มันเผ็ด มันจัดจ้านค่ะ อันดับที่สองเราเป็นคนหวานหน้าหวานกินหวานหวานค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะพี่น้องฮะเข้าเขาค่ะ ช้อนที่หนึ่งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำตาลทรายขาวอย่างดีนะเจ้า กินแล้วจะได้หวานหวานหน้าจะได้หวาน ปากจะได้หวานหอมๆเจ้า ช้อนที่สองใส่ลงไปเจ้า เราขาดหวานไม่ได้นะคะ เกิดมาแล้วต้องมีความหวานนะคะ ใบหน้าหวานแล้วเฉาะสองจอนปอกนะเจ้าเนาะใส่นักเปิ้นจะว่านะเจ้า ภาษาความไตเปิ้นบอกว่ากินหวานหวานนี่ค่ะ แต่ภาษากำเมืองบอกว่ากินให้ลำลำเนอะกินให้อร่อยนะเจ้ามันได้หมายความว่ากินรสชาติหวานนะเจ้า หวานหวานของภาษาความไตแปลว่ากินให้อร่อยนะคะ กินให้อร่อยรสชาติดีอย่างเงี้ยเนาะเหมือนภาษากำเมืองที่บอกว่าอยู่ดีกินหวานนะเจ้าอยู่ดีกินหวาน เพิ่มรสชาติเปรี้ยวจิตจ้าน จัดจ้าน จิ๊ดจ๊าด ด้วยมะนาวเจ้า สักสองกีบเนาะกีบที่สองใส่ลงไปเจ้า ของกินลำก็ต้องปรุงนะเจ้า เจ็ดมืออย่าน้อยนะเจ้าน้ำมะนาวลงมือไป ใส่น้ำปลาลงไปนะคะบรึ้นเจ้าห้อมต้มนับเนาะ กะเอานะเจ้า มาใจอย่างแล้ววันนี้กินน้ำงิ้วให้อวดเล็บปนเล็บข้าเจ้างามก่อน เป็นสีฟ้าครามนะเจ้าเป็นสีออกน้ำเงินฟ้าอีเนาะสีน้ำทะเลใสอีนะเจ้า จากทะเลอันดามันนะเจ้า ใส่กะหล่ำปลีค่ะ ใส่กะหล่ำลงไป กินน้ำเงี้ยวเนี่ยกินขนมเส้นนะต้องใส่ กะหล่ำใส่ถั่วงอกเจ้า นี่กะหล่ำปลี อันนี้คืออะไรคะ ถั่วงอกเจ้า ใส่ลงไป อวดเล็บตะเนาะ เล็บข้าเจ้างามก่อ ใค่อวดเล็บเจ้า ไปทำสีมาใหม่นะเจ้า สีเล็บเจลเจ้า โทนเปิ้นบอกว่า การงาน การเงิน ความรักสำหรับคนเกิดวันเสาร์อย่างน้องโอเด็ตนะเจ้า ก็เลยใส่เป๋นสีฟ้าคราม สีน้ำเงินออกสีฟ้าครามนะเจ้า ประดับด้วยมุก แล้วเฮาก็มีธงชาติของปี้น้องไตตวยนะเจ้า อยู่ตี้นิ้วนางสองข้างเนอะ สังเกตดีๆ นะเจ้า กิ๋นต้องกับเขียวๆ นี่คือผักกระถินนะคะ กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่ม กระดังงาเลยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่ โอเด็ตนั้นลู่นั่งกิ๋นหนมเส้น มาแหละปี้น้องเฮาเขาค่ะ มาแหละ มาแหละ มากิ๋นจ้อมโอเลตไล่ค่ะเนาะ โอเลตมักน้ำเงี้ยวค่ะ โอเลตมักข้าวเส้นค่ะ ไม่หวานนะคะ กินไปแล้ว คนไปแล้วมันขาด ใส่น้ำตาลไปอีก 1 ช้อนค่ะ ครุบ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  ใส่ลงไปนะคะ ของกิ๋นลำต้องมีรสชาติค่ะ กิ๋นอยู่อย่างไทยได้รสชาติ เป๋นคนไทย เป๋นคนเมือง ก็ฝึกลาดความไตไล่ค่ะ เป๋นคนเมือง เป๋นคนไทย ก็ฮ้องความไตได้ค่ะเนาะ ถ่อมความไต ลาดความไตได้ มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักเจ้า ถ้าบ่อยากขาดความฮัก คือมากิ๋นขนมเส้นน้ำเงี้ยวกับน้องโอเด็ต ใส่ถั่วงอก ใส่กะหล่ำ แล้วก็กับผักกระถินตวยนะเจ้า แต่ละตี้ก็บ่เหมือนกั๋นเนอะ แล้วแต่คนจะมักนะเจ้า มีพริกขั่วตวยนะเจ้าปี้น้อง เพิ่มรสชาติด้วยการกิ๋นพริกขั่วค่ะ อันนี้คือพริกขั่ว พริกแห้งนะเจ้าเนาะ มา พากย์วันนี้เวอร์หน่อยนะเจ้า ตะกี้มีคนหลายก็เลยบ่กล้าใจ๊เสียงสดๆ ก็เลยมาพากย์เอานะเจ้า มาพากย์ในรถเอาฮะ กิ๋นขนมเส้นก็ต้องกับพริกค่ะ มีผักกระถินตวยนะเจ้า มากิ๋นจ้อมกั๋นไล่ค่ะ ปี้น้องเฮาเขาค่ะ เพอเตต้องไม่เข้าค่ะเนาะ เพอตี้อำได้กิ๋นข้าวเตอนี่มากิ๋นข้าวจ้อมปี้โอเลตไล่ค่ะเนาะ ปี้โอเลตกิ๋นข้าวเส้นน้ำเงี้ยวค่ะ กิ๋นหวานๆ กิ๋นอร่อยค่ะเนาะ กิ๋นลำๆ นะเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นได้นะเจ้า มา ของกิ๋นลำ ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย เป๋นของปื๊นเมือง เป๋นเรื่องสบาย ล้วนสะปะมากมี ฟังหื้อดีเน่อ ใส่ผักลงไปแหมแล้วนะเจ้า หมวดหมวดตวยกั๋นหั้น ตึงกะหล่ำ ตึงผักกระถิน ตึงถั่วงอกเจ้า กิ๋นเข้าไปเจ้า เอเวอรีบอดี้ หยอกอี้นะเจ้า คนเรานะคะ กิ๋นอิ่ม นอนอุ่น หุ่นบ่เกี่ยว หลับหื้อเต็มตี้ กิ๋นหื้อลำๆ นะเจ้า อวดเล็บกั๋นหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ สีฟ้า สีน้ำเงินออกน้ำทะเลเข้มค่ะ และมีธงชาติของปี้น้องไต วันนี้ล่ำลาไปก่อน สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่ะ